หมอปลายขอเตือนตรงนี้เลยนะ คนราศีตุลสิ้นปีนี้ถ้ายังใช้ชีวิตด้วยความเกรงใจเหมือนเดิม ระวังจะเจ็บโดยไม่รู้ตัว เพราะสิ่งที่กำลังจะเข้ามาไม่ได้มาแรง แต่มาเงียบ และมันจะเลือกเล่นงานคนที่ใจดีที่สุด สำหรับคลิปนี้ หมอปลายอยากให้ชาวราศีตุล 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ฟังให้จบ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะสิ่งที่กำลังจะพูดต่อไป ไม่ได้เป็นคำทำนายเพื่อให้กลัว แต่เป็นคำเตือนเพื่อให้รอด ปลายปีนี้ไม่ใช่ปีที่ดวงคุณตก ไม่ใช่ปีที่ฟ้าปิด แต่เป็นปีที่ฟ้ากำลังทดสอบใจ ถ้าผ่านได้ชีวิตจะเปลี่ยนทันที ต้นปีหน้า หมอปลายเห็นภาพชัดมากว่า ปลายปีนี้ ราศีตุลเหมือนคนเดินอยู่บนสะพานไม้ สะพานไม่ได้พังทั้งเส้น แต่มีไม้บางแผ่นที่ผุ ถ้าเหยียบผิดจุดจะเจ็บทันที ภาพรวมพลังดวงปลายปี พลังดาวของราศีตุลช่วงปลายปี เป็นพลังของคำพูด ความสัมพันธ์ และอารมณ์ ทุกอย่างจะดูปกติ แต่ภายในใจคุณจะเริ่มรู้สึกแปลกๆ เหนื่อยง่าย เบื่อคนง่าย และไม่อยากอธิบายอะไรกับใครมากนัก นี่ไม่ใช่อาการแย่ แต่เป็นสัญญาณว่าดวงกำลังบอกให้คุณเลือก เลือกคน เลือกคำพูด เลือกการตัดสินใจ หมอปลายขอย้ำประโยคหนึ่งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนี้เลยว่า ปีนี้ราศีตุลแพ้เพราะใจดี ไม่ได้แพ้เพราะโชคไม่ดี คำเตือนที่ 1 ระวังคำพูดคนจะพาเรื่องใหญ่เข้ามา ปลายปีนี้ ราศีตุลมีเคราะห์จากคำพูดอย่างชัดเจน ไม่ใช่คำพูดของคุณ แต่เป็นคำพูดของคนอื่นที่พูดถึงคุณ มีเกณฑ์ถูกนินทา ใส่ร้าย หรือบิดเบือนความจริง เรื่องเล็กจะถูกเล่าให้ใหญ่ เรื่องที่ไม่จริงจะถูกพูดเหมือนจริง บางคนไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคุณ แต่คำพูดเขาจะทำให้คุณเดือดร้อนโดยไม่รู้ตัว หมอปลายเห็นภาพว่า เรื่องเหล่านี้จะมาแบบเงียบๆ ไม่ปะทะตรงๆ แต่จะลามช้าๆ แล้วกลับมาทำร้ายคุณภายหลัง ทางรอดของราศีตุลคือ พูดให้น้อยลง อย่าเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังมากเกินไป แชท ข้อความ เอกสาร ต้องเก็บให้ดี ปลายปีนี้ คนเงียบจะปลอดภัยกว่าคนพูดเก่ง คำเตือนที่ 2 การเงินไม่พัง แต่มีเกณฑ์สะดุดแรง ดวงการเงินของราศีตุลปลายปีนี้ไม่ใช่ดวงจน แต่เป็นดวงเงินรั่ว เงินออกแบบไม่ทันตั้งตัว ส่วนใหญ่จะมาจากความเกรงใจ ความสงสาร และความไว้ใจคนผิด ลักษณะที่หมอปลายเห็นชัดคือ มีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องเงิน ถูกยืม ถูกค้ำ หรือถูกชวนลงทุน ใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาของคนอื่น หมอปลายขอเตือนแรงๆตรงนี้เลยว่า เงินที่ออกไปด้วยคำว่าสงสาร ปลายปีนี้มีโอกาสไม่ได้กลับมา วิธีรอด อย่าค้ำ อย่าเซ็น อย่ารับปากแทนใคร แยกเงินเก็บออกจากเงินใช้ ปฏิเสธให้เป็น แม้จะรู้สึกผิด คำเตือนที่ 3 อารมณ์ตัวเองจะพาเสียใจทีหลัง ราศีตุลเป็นคนคิดเยอะ และปลายปีนี้ ดวงอารมณ์ขึ้นลงแรงกว่าปกติ คุณอาจรู้สึกว่าเหนื่อย ท้อ และอยากให้หลายเรื่องจบเร็วๆ แต่หมอปลายอยากเตือนว่า การตัดสินใจตอนอารมณ์แรง จะทำให้คุณเสียใจในภายหลัง สิ่งที่ต้องระวังคือ ลาออกจากงานเพราะอารมณ์ ตัดคนออกจากชีวิตเร็วเกินไป ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงใหญ่โดยไม่คิดรอบคอบ ปลายปีนี้ อดทนอีกนิดเดียว ชีวิตจะไม่พัง คำเตือนที่ 4 ความรักคือบททดสอบสำคัญ คนมีคู่ระวังคำพูดของคนนอก จะทำให้เกิดความระแวงโดยไม่จำเป็น หมอปลายเห็นภาพคู่รักหลายคู่ ไม่ได้เลิกเพราะไม่รัก แต่เลิกเพราะฟังคนอื่นมากกว่าฟังกันเอง คนโสดจะมีคนเข้ามา แต่ต้องดูให้นาน เพราะมีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาเพราะผลประโยชน์ ไม่ได้หวังดีกับใจคุณจริงๆ คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่เริ่ม วิธีแก้ดวง เสริมพลัง ปิดเคราะห์ หมอปลายแนะนำให้ทำก่อนสิ้นปี 1. ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น ถวายหลอดไฟ เทียน น้ำมันตะเกียง 2. หลีกเลี่ยงการทะเลาะในวันพระ 3. ใช้สีมงคล ฟ้า น้ำเงิน ขาว 4. ก่อนตัดสินใจเรื่องใหญ่ให้เลื่อนออกไป 3 วันเสมอ จำไว้นะ ราศีตุล ปลายปีนี้ไม่ต้องชนะใคร ขอแค่ไม่พลาดก็ชนะแล้ว ถ้าคุณนิ่งพอ อดทนพอ และมีสติพอ ต้นปีหน้าดวงจะเปิดแรงมาก จนคุณเองยังแปลกใจ ฝากติดตาม ถ้าคลิปนี้ตรงกับชีวิตคุณ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ หมอปลายจะมาเตือนก่อนดวงเปลี่ยนทุกครั้ง เรียบร้อยแล้วครับ ผมจัดทำสคริปต์คลิปยาวราศีตุลแนวหมอปลายพรายกระซิบ ให้ครบเป็นโครงสร้างคลิปยาวใช้จริงอยู่ในแคนวาสด้านข้างแล้ว